ครับผม T6 อีกหนึ่งคันนะครับผมตัวนี้ Wildtrak ตัวนี้ก็ปุ่มล็อก ไม่แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ปุ่มไฟฉุกเฉินก็ยังคงใช้งานได้อยู่ แต่ก็ลูกค้า บอกว่ารื้อครั้งเดียวก็ ทำทีเดียวเลยก็เปลี่ยนทั้งคู่เลยครับโอเคครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนกันครับผม คันนี้ก็คือมีปัญหาปุ่มล็อกเหมือนกันนะครับผมล็อกไม่ทำงานแต่ไฟฉุกเฉินก็ยังคงทำงานอยู่แต่ก็ลูกค้าบอกว่าก็เปลี่ยนไปเลย2ปุ่มเลยแล้วกันจะได้ ไม่ต้องมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับจัดให้ครับผม ผมก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับทั้ง2ปุ่มนะครับผมก็กดล็อกครับ ใช้งานได้เลยนะครับผมกดล็อก ครับผม กดไฟขอทางไฟฉุกเฉินครับผม โอเคครับผม โอเคครับผมสนใจซ่อมปุ่ม ล็อกแล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉิน Ranger T6 2012 ถึง 2015 นะครับผมร้านเทนครับ 0875033651 ขอบคุณครับ